ฮัลโหลนบเป็นยังไงบ้างออกไปทำงานหรือยัง
นี่ ทำใจไม่ได้จริงๆนะอีพวกเอาแท็บเล็ตมาทาบหน้าแทนมือถือเนี่ย
ที่เราโทรมาไม่มีอะไรหรอกแค่จะบอกว่าวัวไม่ขยับนะ วัวไม่ขยับก็ morning
อย่ามุกควายมาก
กู happy กู happy กู happy ดีออก มึงว่าช่วงนี้มึงอ้วนขึ้นป่าวะ
อีนี่ตบปากอย่างกูเขาไม่ได้เรียกคนอ้วนเขาเรียกคนเอวอยู่ตาม พอใจมึงหรือยัง